คุณผู้ชมคะช่วง hashtag Cooking Class วันนี้เรามี hashtag แม่ก็คือแม่ แม่ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ เป็นการเขาเรียกว่าหนึ่งอาทิตย์ต้อนรับวันแม่นะคุณนะ วันนี้แม่ก็ต้องมา มีเมนูที่เรียกว่า มีการดัดแปลงเติบโตมาเรื่อยๆ จากข้าวต้มกุ้งจนเริ่มมีอะไรเข้ามาเยอะๆ มันกลายเป็นเมนูที่สามีดิฉันตั้งชื่อว่ากุ้งลาวา เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยคุณขา
อ้าวลูกทำ
แม่ทำ
เฮ้ย
ฮึบเริ่ม
กระเทียมดีมีประโยชน์ทุกอย่างเลย
แม่มานี่มันสบายอย่างนี้นี่เอง
ใช้น้ำเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องใช้น้ำมันมาก
ไม่ต้องเพิ่มน้ำมันเข้าไปนะให้ลูกช่วยอะไรไหมคะ
ใช่ อืมช่วยเลยเอาตัวใหญ่มาลงมันจะได้สุกพร้อมกัน ตรงนี้มันต้องใช้เวลานิดนึงนะคะเพราะว่าถ้าถ้าถ้ากุ้งตัวใหญ่มันก็ต้องผัด
ค่ะ ใช้เวลา
ผัดนานนิดนึงแต่จริงๆถ้าเผื่อใช้ไอ้นั่นนะลูกฝาครอบมันจะระอุได้ทั่วกว่า ซอสพริกอ่ะจะช่วยให้รสชาติกลมกล่อมแต่ว่าถ้าเผื่อมีเด็กเล็กก็ไม่ต้องใช้ซอสพริกก็ได้
ต่อไหมคะ ใช่ซอสพริกมันจะหวานน้อยกว่าซอสมะเขือเทศแล้วมันจะมีความแบบจมจ่อมเจ้มจ้นมากกว่า
มันจะมีความเป็นไทยอ่ะ
อาหารแม่อร่อยที่สุดคุณขา
อ่ะเสร็จแล้ว
ให้แม่ทำให้แล้วก็อย่าลืมไหว้แม่ด้วย
เสร็จแล้ว
โชคดีจริงๆเลยที่ยังไม่กินข้าวขอบคุณแม่มากๆค่ะสวัสดีวันแม่นะคะขอให้แม่มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะมีความสุขมากๆถ้าลูกทำอะไรที่ไม่ดีลูกก็ขออโหสิกรรมจากแม่ด้วยค่ะ
ค่ะ โอเค เอาสิกรรมกันไปนะ
อื
ก็สวัสดีคุณแม่ทุกคนแล้วก็สวัสดีคุณลูกทุกคนนะคะ
ม ค่ะ
ขอให้มีความสุขกับวันแม่นะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะคนเราส่วนใหญ่นะคะ